สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 4 วิธีในการต่อรองโปรมือถือแบบไม่ต้องย้ายค่าย ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ เป็นกันไหมครับสำหรับใครนะครับที่ใช้บริการโทรศัพท์มือถือมาสักพักหนึ่งนะครับอาจจะด้วยว่าซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจหรือว่าซื้อโปรย้ายค่ายอะไรก็แล้วแต่จนเนี่ยถึงสัญญานะครับเพราะว่าปกติเนี่ยโปรโมชั่นพวกนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ1ปีหรือว่าตลอดระยะเวลาการผ่อนแล้วพอหมดสัญญาเนี่ยมันก็จะกลับไปโปรปกติที่แบบไม่ได้ลด 50% หรือว่าโปรที่ไม่ได้พิเศษอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งมันอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันแพงขึ้นมาต่อเดือน ทีนี้เนี่ยมันก็มีวิธีอยู่ว่าทำไงก็ได้ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้โปรตัวเดิมหรือได้โปรตัวที่ดีกว่านะครับโดยที่แบบไม่ต้องย้ายค่ายนะฮะทีนี้ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่1กันเลยก่อนไปดูนะครับก่อนไปดูวิธีนะครับสิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนนะครับก่อนที่จะทำการต่อรองพวกนี้นะครับ1ก็คือคุณต้องเคลียร์ค่าบริการทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดก่อนนะครับแนะนำว่าให้เคลียร์ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้โปรรายเดือนอยู่นะครับก็ให้ท่านเนี่ยหารเฉลี่ยไปเลยนะครับว่าวันที่คุณเนี่ยอยากจะไปต่อรองเนี่ยหารวันไปเลยว่าถ้าท่านถึงวันนี้เนี่ยคุณจะต่อรองในหารวันแล้วก็ชำระล่วงหน้าไปได้ก่อนเลยนะครับหรือว่าชำระไปล่วงหน้าไปสัก 2-3 วันก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมติค่าบริการรายเดือนคุณเนี่ยเดือนละ300บาทนะครับคุณเนี่ยอยากจะทำเรื่องเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันที่15นะฮะซึ่งมันก็เท่ากับประมาณ150บาทคุณอาจจะต้องเผื่อไว้สักสมมติถ้าบริการ300บาทเนี่ยมันก็จะเฉลี่ยวันละแค่10บาทถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะทำเรื่องเคลียร์วันที่15เนี่ย คุณอาจจะต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าไปสัก160บาทหรือ170บาทล่วงหน้าเพราะว่ามันจะมีแก็ปในระยะเวลาในการทำการย้ายค่ายนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้ติดอะไรนะครับตรงนี้ส่วนที่2ก็คือเช็คว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ติดสัญญาใดๆนะครับไม่ว่าสัญญาของการย้ายค่ายว่าสัญญาเนี่ยคุณต้องอยู่ในเครือข่ายเนี่ยประมาณ1ปีหรือว่าสัญญาที่ผูกกับซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ต้องเช็คให้ดีนะครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้ติดอะไรนะครับสิ่งที่3นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือคุณเนี่ยจะต้องหาโปรที่คุณเนี่ยจะต้องการก่อนนะครับเพราะว่าไอ้โปรตัวนี้เนี่ยคุณจะได้รู้ว่าโอเค โปรตัวนี้เนี่ยว่าเป็นโปรที่คุณเนี่ยจะเอาไปใช้ในการต่อรองบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะได้โปรตัวเนี้ยโปรตัวเนี้ยเหมาะกับคุณนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีทั้ง4วิธีที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ผล 100% นะครับขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ขึ้นกับระบบผู้ให้บริการของแต่ละเจ้าด้วยนะครับ วิธีที่1นะครับสำหรับคนนะครับที่ไม่ชอบไปคุยหรือว่าไม่ชอบต่อรองนะครับ ให้ท่านนะครับหลังไมค์นะครับ ไปหาทาง call center ของค่ายมือถือของแต่ละค่ายนะครับ ซึ่งทั้ง 3 ค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ais dtac หรือว่า True เนี่ยมีเจ้าหน้าที่นะครับที่ไว้สำหรับเว็บบอร์ดของพันทิปโดยเฉพาะนะครับ คุณสามารถที่จะส่งข้อความนะครับ ส่งข้อความเนี่ยไปหาเขาได้นะครับ ไปหาเขาได้โดยตรงเลยนะครับ ว่า ฉันเนี่ยเป็นผู้ใช้บริการของเครือข่ายคุณอยู่เบอร์นี้เบอร์นี้นะ สามารถบอกเบอร์ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเหมือน direct message นะครับ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เป็นโพสต์ที่สาธารณะนะครับ ก็ direct message ไปหาเขาเลยบอกว่าฉันเนี่ย ใช้โปรตัวนี้อยู่นะครับ บอกว่าโปรตัวเนี้ยของคุณที่คุณใช้อยู่เนี่ยกำลังจะหมด หรือว่าโปรของคุณหมดแล้วเฮ้ยฉันอยากได้โปรตัวนี้อะไรเงี้ย ช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหม นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการต่อรองขั้นแรกก่อนนะครับ ทางพนักงานเนี่ยเขาก็ตอบกลับมานะครับ ว่าเบื้องต้นเนี่ยโอเคว่าเอ้ยคุณเนี่ยสามารถใช้โปรนี้ได้นะว่าเขาอาจจะนำเสนอโปรตัวอื่นนะครับ ที่คุณมีอยู่นะครับ ก็ ลองทำการเสนอไปนะครับ ว่าโอเค คุณเนี่ยอยากได้โปรตัวไหนตัวไหนนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับเขาเนี่ยอาจจะเสนอโปรที่เป็นโปรตัวอื่นมา ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่า คุณก็อาจจะแบบเฮ้ย ไม่ค่อยโอเคอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็แบบว่าบอกว่าฉันอยากได้โปรตัวนี้นะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ย เขาอาจจะโทรกลับมาหาคุณนะครับ ในบางครั้งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทาง call center ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะจัดการให้คุณได้เลยบอกเฮ้ยโปรดูจากประวัติคุณแล้วเนี่ยโอเค คุณสามารถที่จะใช้โปรนี้ได้ต่อนะครับเขาก็จะต่อให้คุณเนี่ยอัตโนมัติก็จะมี SMS มายืนยันอะไรเรียบร้อยนะครับว่าคุณเนี่ยได้โปรตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการต่อรองเนี่ยไม่เป็นผลนะครับ อาจจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรกลับมาหาคุณนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยต่อรองกับเจ้าหน้าที่ครั้งหนึ่งนะครับ ว่าโอเค อยากจะเป็นโปรนี้โปรนี้นะอะไรเงี้ย ถ้าต่อรองแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผลอีกนะครับ ให้ลอง วิธีที่2นะครับ หรือว่าให้คุณเนี่ยกลับไปต่อรองกับ call center อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะครับ มาทำการต่อรองให้อะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้เนี่ยเป็นหลักเบื้องต้นนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่อยากที่จะแบบเฮ้ยคุยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากที่จะแบบเดินเข้าไปที่ศูนย์บริการหรือว่า call ไปหา call center ตรงๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหลังไมค์ไปหาตรงนี้ได้นะครับ ใช้การพิมพ์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งหนทางง่ายๆนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นผลนะครับ เรามีวิธีที่2นะครับ วิธีที่2ก็คือโทรหา call center นะครับ โทรหา call center นะครับ ก็โทรหาเลยนะครับ แต่ละเครือข่ายก็โทรไปนะครับ ว่าท่านอยู่บริการนี้เอ้ยบอกว่าเนี่ยโปรของท่านเนี่ยกำลังจะหมดวันนี้วันนี้นะ หรือว่าอยากได้โปรนี้นะครับ ก็ บอกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรงๆนะครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะครับ บอกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรงๆเลยว่าฉันประสงค์ที่จะใช้โปรตัวนี้คุณสามารถจัดการให้ฉันได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในบางครั้งนะครับ บางช่วงเวลาเจ้าหน้าที่ call center ท่านนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะ ทำให้คุณได้เขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ท่านอื่นเนี่ยหรือว่าจะให้ทาง คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยโทรกลับมาในเวลาอื่นนะครับ อันนี้เป็นต้นหรือว่าบางครั้งเนี่ย call center เขาจะบอกว่าโอเคไม่สามารถที่จะทำให้ได้นะครับ ให้คุณเนี่ยลองเปลี่ยนช่วงเวลาในการโทรนะครับ อย่างเช่นเนี่ยคุณอาจจะโทรในช่วง Office Hour อย่างเช่น8โมงถึง5โมงครึ่งนะครับ ก็ให้ลองเปลี่ยนไปโทรเป็นช่วงกลางคืนดูแทนนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนคนหรือว่าการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะทำให้การต่อรองเนี่ยเป็นผลก็เป็นได้นะครับ อันนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับ เวลานะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับก้อนนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะต่อรองตามช่วงเวลานั้นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยต้องบอกตรงว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ เจ้าหน้าที่ที่รับสายเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับ อาจจะมีหัวหน้างานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโทรกลับมาหาท่านนะครับ ตรงนี้ นะฮะก็ลองต่อรองกันดูนะครับว่าทางนี้เนี่ยได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่ได้หรือว่ายังไม่สำเร็จนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีวิธีหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้หรือยังไม่สำเร็จในเวลานั้นให้คุณลองเปลี่ยนเวลาโทรดูนะครับ ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่3ก็คือไปที่ศูนย์บริการเลยนะครับ ไปที่หน้าศูนย์เลยนะครับ ก็ไปถึงเนี่ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย เขา มารับนะครับ ปกติเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามากดเบอร์ให้บอกว่าวันนี้มารับบริการด้านไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้น ซึ่งคุณเนี่ยบอกวัตถุประสงค์ไปเลยนะครับ บอกว่ามาขอเคลียร์ค่าใช้จ่ายเพื่อจะทำการย้ายค่ายนะครับ หรือว่า จะมาขอเปลี่ยนโปรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ผมแนะนำจะให้พูดนะครับ ก็คือบอกว่ามาขอเคลียร์ค่าใช้จ่ายเพื่อทำการย้ายค่ายนะฮะซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะถามกลับมานะครับว่าไม่ทราบว่าไม่พอใจในบริการด้านไหนของเรานะครับ ซึ่งเราก็เข้าทางเราและบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยรู้สึกว่าค่าบริการเนี่ยที่มันกำลังจะหมดโปรเนี่ยมันอาจจะแพงเกินไปสำหรับเรา เราอยากได้โปรตัวเก่าหรือว่าเราอยากได้โปรตัวนี้นะครับเขาก็จะเริ่ม negotiate กับเรานะครับอันนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะไปขอโปรจากทางด้านนี้ได้นะครับ หรือนะครับถ้า3วิธีนี้นะครับยังไม่ได้ผลนะครับ ผมแนะนำวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือว่าให้คุณเนี่ยทำการกดย้ายค่ายเลยนะครับทำการกดรหัสขอย้ายค่าย แต่อย่าลืมนะครับว่าการกดรหัสขอย้ายค่ายนะครับ คุณเนี่ย จะต้องเคลียร์ค่าบริการหรือว่าไม่ติดสัญญาใดๆก่อนนะครับถึงจะทำการกดรหัสตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านมั่นใจนะครับว่าท่านไม่ได้ติดสัญญาอะไรแล้วท่านเนี่ยชำระค่าบริการล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดดอกจัน151นะครับแล้วก็ดอกจันแล้วก็ตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งรหัสตรงนี้นะครับเป็นการกดฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายพอกดไปนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ติดอะไรจริงๆนะครับคุณก็จะได้รับโค้ดเนี่ยที่เอาไว้สำหรับทำการย้ายค่ายได้คุณก็สามารถจะเอาโค้ดตัวนั้นเนี่ยไปเป็น reference นะครับไปอ้างอิงกับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับว่าโอเคคุณมีรหัสนี้แล้วนะครับในการย้ายค่ายนั่นเองนะฮะแต่นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยนะครับการที่คุณกดรหัสย้ายค่ายตรงนี้เนี่ยกดปุ๊บเนี่ยระบบเนี่ยจะบอกว่าคุณติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับทางเครือข่ายเขาจะบอกติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจนะครับหรือว่าไม่มั่นใจก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณเนี่ยโทรไปถาม call center นะครับว่า คุณเนี่ยผมทำการกดย้ายค่ายนะครับมันติดปัญหาอะไรบอกมันติดปัญหาอย่างนี้ไม่แน่ใจว่ามันติดอะไรนะครับถ้า call center เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ติดคุณก็บอกว่าโอเคงั้นถ้าไม่ติดเนี่ยช่วยปลดล็อกให้หน่อยว่าฉันจะขอกดรหัสย้ายค่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณกดรหัสย้ายค่ายตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณได้เจ้าตัวรหัสอ้างอิงมาสำหรับการย้ายค่ายนะครับจะมี SMS อันหนึ่งนะครับส่งมาหาท่านนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนใจไม่ย้ายค่ายหรือเปล่านะครับแล้วเขาจะมีเบอร์โทรมาให้นะครับแนบเบอร์โทรมาให้เบอร์หนึ่งคุณสามารถที่จะ โทรไปที่เบอร์นี้เพื่อทำการต่อรองโปรได้นะครับซึ่งเบอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ตรงสำหรับคุยต่อรองโปรโมชั่นมือถือโดยเฉพาะนะครับอันนี้เนี่ย แต่อย่างที่บอกนะครับว่าทั้ง4วิธีนี้ทั้งหมดเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลเสมอไปนะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ณขณะนั้นณเวลานั้นในแต่ละเครือข่ายนะครับนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะ คิดอะไรเนี่ยก็ตัดสินใจดีๆนะครับยังไงเนี่ยศึกษาโปรโมชั่นให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะทำการกดจริงๆโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ